สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 3-9 มกราคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวกันย์นะคะ จะมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ เป็นคนที่มีคำพูด มีลูกล่อลูกชนที่ดีนะคะ สัปดาห์นี้เด่นกับสายอาชีพเรื่องของแฟชั่น งานบันเทิง งานครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ เรื่องของอาร์ต เรื่องของศิลปะนะคะ การ สถาปนิกวิศวกรต่างๆ อันนี้ก็โดดเด่น รวมทั้งเรื่องของการจัดสวน เรื่องของเกษตรกรรมนะคะ เรื่องของธรรมชาติ การท่องเที่ยวนะคะ ก็ถือว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ ได้มีการ ก้าวหน้านะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้น มีลูกค้าเข้ามารับบริการมากขึ้นนะคะ เรื่องของการงาน การเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้ ฝันแปลกๆ ฝันบอกเหตุนะคะ ถูกหวยรวยหุ้นได้ง่าย รวมทั้งต้องบริหารการเงินให้พอใช้ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็มีเกณฑ์ได้ซื้อของที่ถูกใจเข้าบ้าน หรือว่าให้รางวัลตัวเองนะคะ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี บางรายระวังอ้วนง่าย หรือว่าเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ เรื่องของอาหารเป็นพิษ ต้องดูแลอาหารให้สะอาดนะคะ ก่อนรับประทาน คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะพบเจอคนที่ทำให้หวั่นไหว หรือเหมาะกับคนที่มีอายุห่างกันอาจจะเด็กกว่าก็ถูกโฉลกนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วความรักสดใสดีนะคะ มีข่าวดีเรื่องของการมีบุตร การตั้งครรภ์รวมทั้งสัตว์เลี้ยงในบ้านให้โชคนะคะ ความสัมพันธ์มีความราบรื่นนะคะ พัฒนาไปในทางที่ดีในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ